ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง จุดถัดไปเราก็ไปชม CMC สูตรพิเศษตามที่หมอบีได้บอกเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้ว โดย CMC ดังกล่าวเนี่ยนอกจากจะมีสูตรยาแล้ว ยังแฝงปริศนาธรรมเอาไว้ภายในอีกด้วยครับ
เอาละครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งคือ
อันนี้ก็จะเป็นตู้ CMC
เอาที่บอกผมเมื่อสักครู่
ซียา
ใช่เราจะเห็นว่าเก่ามาก
นี้ฮะ CMC ยาเหรอ
เก่ามากๆคืออันนี้เป็นภาษาไทยแต่อันนี้
อันไหน CMC ยาหรือว่าเหมือนกันหมด
อันนี้เป็นภาษาจีน
ไม่มีอะไรอันนี้คือของดั้งเดิมที่เป็นภาษาจีนต้องบอกเก่าแบบเก่าจริงๆ
อ๋อ ครับผม
เนาะแล้วก็เป็นภาษาจีนหมดเลย
กาวแบบจีนโบราณอ่านไม่ออกเลยอะพี่เจ
อ่าฮะ
มัน แล้ว CMC ที่เนี่ยไม่ใช่ CMC ธรรมดาคือเขาไม่ได้แค่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มันเป็นปริศนาธรรม
ครับ ผมสะกิดอีกนิดเดียวก็จะขาดแล้วนะครับ
น่าให้แบบ ผู้มีความรู้มาลองแปลเนาะ
แล้วพอเราแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะต้องแปลอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เออเป็นอุปมาอุปไมย
มันจะงง เพราะฉะนั้นอยากแปลเนี่ยมาอันนี้เลย
ชีวิตเหมือนดอกไม้บาน
ไหนครับ
อันนี้คือสโลกธรรมที่ยิ่งใหญ่มากของความเป็นเซน
อ๋
ครับ
ถ้าเรา
อ
คือ
ดูจากภาพก่อนนะในภาพโดยรวมเนี่ยคนที่อยู่ตรงกลางนี่คือตักหมอ
ตัก
ท่าน
ค่ะ
หมอ
โพธิธรรม
ที่ถือมังกร
ใช่ ท่านโพธิธรรมแล้วก็จะมีอีก5
ครับ
ห้าท่าน
คน
ครับ
ถัดมาซึ่งในเรื่องราวเราใช้คำว่าตำนานแล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องราวเนี่ยตำนานบอกว่าท่านพระโพธิธรรมเนี่ยก็คือพระอรหันต์
อือฮึ
ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าใช่ไหมฮะเดินทาง
ค่ะ
ครับ
มาที่ประเทศจีนเพื่อเผยแผ่ธรรม
อืม ครับ
แล้วก็จะมีคนที่ถัดไปที่ได้รับการสืบทอด จีวรและบาตรของพระพุทธเจ้า
ครับ
โอ้โห
นู่น
อ๋อ
ใช่ คือแต่ก่อนเขาจะสืบทอดดูว่าคนนี้เหมือนสำเร็จแล้ว
อ่าฮะ
เราก็จะส่งมอบต่อ
มอบอะไรบางอย่าง
มอบจีวรกับบาตรพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เลยก็ต่อในเนี้ยก็จะมีทั้งหมด5คนตรงเนี้ยเป็นสโลกของท่านหุยเล้งซึ่งเป็น
อ่า ครับอือฮึ
พระสังฆปรินายกคนที่6ต่อจาก5คนเนี้ย
โอ
อ๋อ
คนที่6
คนที่หกเลย
้
คนที่6คนที่6เนี่ยก่อนที่เขาจะมอบให้ใครเขาต้องมั่นใจว่าคนคนนั้นใช่แล้ว
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เสร็จแล้วในตอนนั้นในสำนักเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นศิษย์พี่มือวางอันดับหนึ่ง
อ
อือืฮึ
ม
ก็ไปเขียนสโลกดังนี้ <coughs> นะสโลกของพระชินเชาเขียนว่ากายคือต้นโพฟังเนี่ยกายคือต้นโพ จิตเหมือนกระจกเงาใส่บนแท่น
อือหือ
เนาะทุกๆเวลาต้องปัดกวาดหมั่นเช็ดถู
ปัดเช็ดอือหือ
เนี่ยจะได้ไม่เกิดฝุ่นละออง
อ
อืม
โอ้โหคนเขียนได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ
ืม เออเออ
ครับ
จิตใจของเราต้องปัดกวาดต้องทำความสะอาดเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์อยู่เสมอ
เออ
อืม
ใช่ไหม นี่
อย่าใช้เย้ายวนก่อฝุ่นละออง
ท่านหุยเน้ง เดินไป
ครับ
เขียนข้างๆครับท่าน
ไปเขียนข้างๆกันอีก
อืม
ไม่เขียนข้างๆแล้วบอกว่าโพเดิมไม่มีต้นไม้
ว่า
อืม
กระจกเงาใสก็ไม่มี เดิมมาไม่มีเลยแล้วต้องไปเช็ดอะไรอ่ะ
เออ
คุณอุ๋มอิ๋มเข้าใจไหมครับ
เออก็ nothing อ่ะ
ก็ nothing คือสุดท้ายคือไม่มีอะไรเลย
คำเดียวเลย nothing อ่ะ ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ถ้าเราไม่ได้มีตัวมีตนไม่มีตัวกูของกู
อือฮึ
แล้วจำเป็นต้องชำระล้างอะไรอ่ะ
อืม ไม่มี
อืม
ว่างเปล่า
โอเคไหม
ตอนนี้ทีมงานทำหน้างงกันหมดเลยครับ รวมทั้งผมด้วย <laughs> ครับครับ
พออาจารย์มาเห็นแบบ รู้เลยคนเนี้ยได้ละ
อ่า
เอาบาตรกับจีวรให้เห็นนี่ไหมอันนี้คือภาพของเนี่ยเขียนอยู่พระโพธิธรรมตักมอ
เลยได้ ครับ
มหาครูบ
ครับ
เนี่ยเป็น
า
Grand Master of Zen เขาเขียน
อืม
เฮ้ยอย่างเท่อะ
อยู่ใช่ไหมเพื่อเป็นการเวลาคนเราชอบอธิบายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโลกเรามันมีแบบอัตตาหรืออนัตตาวะตกลงมันจะขาวหรือมันดำวะ
Grandmaster เออใช่
ช่างมันเพราะสุดท้ายรวมแล้วเนี่ยเห็นไหมจะเป็นอัตตาหรืออนัตตาก็ไม่รู้อะสิ่งที่สำคัญคือให้มันเป็นสุญญตาซะคือความว่างจบไม่ต้องเถียงกัน
อืม
อืมอืม
Nothing
nothing จริงๆนะผมจะบอกให้นะจริงๆผมได้ยินเรื่อง
เจ๋งชอบ
nothing เรื่องอะไรแบบเนี้ยมาพอสมควรเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันฟังแล้วมันดูยาก
เมื่อถึงเวลา
ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติคนที่เข้าไปลึกได้นะพอเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เขารับรู้เนี่ยก็คือโอเคเข้าใจแล้วความหมายมันคืออะไรแต่เด็กทุกวันเนี่ยเชื่อผมเลยว่าทุกคนถ้าเปิดมาแล้วแบบกูไม่เข้าใจนะกูเปลี่ยนช่องแล้วไปแล้ว
ค่ะ เออใช่
วันนี้คุณแค่ลองเปิดใจนะแล้วค่อยๆฟังค่อยๆปรับพื้นฐานตัวเองนะ
อืม ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องทุกอย่างแต่ว่าเรารับรู้ไว้เมื่อวันหนึ่งที่จิตและกายเราไปถึงจุดนั้นอ่ะอิมว่ามันจะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ
อืม อืมฮึ อืม
แต่ถ้าเราไม่รับอะไรไว้เลยอ่ะประตูบานนั้นมันก็เปิดไม่ได้อ่ะ
อืมฮึอืมฮึ
อืม
จริงๆที่ผมขำๆอย่างนี้ผมเข้าใจนะเรื่องพวกเนี้ยเออไปไหนต่อ
อืม
ตามนี้เลยเขาแปลงไงพอเวลาเรามีอารมณ์ มันคือมีเหมือนเม็ดเนาะมีเชื้อพันธุ์
อืม
ครับ
นึกออกไหมเพราะว่าแล้วเชื้อพันธุ์ไม่พอมันต้องมีดินประกอบด้วย
อือ
ใช่
อืม
หือ
ไหมไอ้เมล็ดนั้นมันถึงจะเติบใหญ่
อือ
อืม
ถูกไหม
หือ
เนี่ยพอถ้าเราไม่มีอารมณ์แล้วเราไม่มีเม็ดละ
อืม
และถ้าเกิดไม่มีดินอีกมันไม่มีอะไรแล้วอารมณ์ความรู้สึกความโกรธ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็ไม่
มันจะมีได้ยังไง อืมฮึ
สุดยอด
อืม
ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายเลยครับเป็นคนเนี่ยไม่ง่ายเลย
แม้จะมาถึงศาลเจ้าวิถีเซ็นอย่างพุทธสมาคมเป้าเก่งเต็กแล้วก็ตาม แต่เราคงไม่สามารถเข้าถึงวิถีเซ็นได้อย่างแท้จริงได้ หากยังไม่ได้พบกับท่านทอธีรธาตุอริยะคูบา ผู้แตกฉานเส้นทางวิถีเซ็นทั้งยังเป็นสหายธรรมกับท่านพุทธทาสภิกขุอีกด้วย ว่าแล้วก็ได้เวลาอันสมควร หมอบีและทีมทูตสื่อวิญญาณ รวมทั้งทีมงาน ใครไม่เฮงกูเฮง ขอเข้าเยี่ยมพบปะพูดคุยกับท่านทอธีรธาตุครับ
ท่านอาจารย์ธีรธาตุเนี่ยชื่อธีระวงศ์โพธิระเนี่ยก็ท่านอาจารย์เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในพุทธศาสนาแบบมหายานอาจารย์ท่านเป็นสหายหรือเป็นเพื่อนของอาจารย์พุทธทาสนะครับเป็นอาจารย์พุทธทาสแล้วก็มีอาจารย์เสถียรโพธินันทะมีนายแพทย์ตั้นม่อเชียงแล้วก็เนี่ยคนคนนี้เป็นบุคคลในตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็จริงๆท่านอายุ 94 แล้วแต่ว่าถ้าใครได้คุยกับท่านจริงคือจะรู้ว่าจริงๆความทรงจำท่านยังสามารถเล่าเรื่องราวได้อย่างดี หลายๆคนที่นับถือทางเซนเนี่ยก็จะบอกว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเหมือนกันครับ โอเคครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์ทอธีรธาตุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
อ่นุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคุ้มครอง อาจารย์เสถียรโพธินันทะนะอาจารย์ดังๆในเมืองจีนเขารู้จัก หมด เขามารู้จักอาจารย์เสถียรเองแสงง่วงใจไร้พอสัก
อืม
พระโพธิสัตว์ยินดีกับชาติมาโปรด มาประถ่ายทอดธรรมะเจ้าคุณพุทธทาส เขาชมโง่เฮง ความจำไปที่หนึ่ง
อ่า ครับสาธุครับ กลับมาช่วยครับ
ดี
ครับ
สาธุ
อาจารย์แกเล่าให้ฟังว่าสมัยหนึ่งแล้วกันสมัยหนึ่งเนี่ยมีบุคคลคนหนึ่งชื่ออาจารย์เสถียรโพธินันทะ
ครับ ครับ
ก็เป็นบุคคลที่เชี่ยวชาญ ในเรื่องคัมภีร์ในเรื่องทุกอย่างจนได้รับการยอมรับว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง
อืม อือฮึ
แล้วก็มีความเก่งในทุกๆด้านเวลาแล้วโง่เฮงก็ดีมากๆแววตาที่มองไปเนี่ยก็คือมองตรงทะลุเพราะด้วยความที่เขาบำเพ็ญบารมีมานาน
อืม ครับ
มีความเป็นพระโพธิสัตว์กินเจตลอดชีวิตไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงจะยึดถือพรหมจรรย์ ทุกอย่างก็เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีความเกี่ยวเนื่องกับโรงเจแห่งนี้
อือฮึ
ถ้าจริงๆถ้าใครไปค้นดูเนี่ยแกเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในทางพุทธแบบมหายานในประเทศไทยเลย
อืม ครับผมอ๋อ
ก็เป็นสหายธรรมกับท่านเป็นสหายธรรมกับท่านอาจารย์พุทธทาสด้วย
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะที่
บุคคลสำคัญ
ทาง ใช่ทางหมอบีบอกว่าเฮ้ยเราต้องมากันที่นี่มาเขาเรียกอะไรมาช่วยให้ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนเดิม
กลับมามีชีวิตชีวาอืม
มีชีวิตชีวา เข้ามาศึกษาในธรรมะในแบบฉบับของเซนผมพูดถูกไหม
ค่ะ ค่ะค่ะถูกค่ะ
แล้วก็มาทำให้ที่นี่เนี่ยแบบมีคนเข้ามากราบไหว้ผมจะเรียกกราบไหว้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้กราบไหว้อะจะเรียกว่าอะไรดี
ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่เป็นพุทธศาสนสถานเนาะ
ศึกษาเหรอ
มาเอาปัญญากลับไป
อือหือมาปัญญา
เออ
แล้วก็ไหว้ได้ตามที่เราไหว้ท่านี้
จ้ะ
นะ
และอาจารย์ตัวจริงก็ยังอยู่ตรงนี้
อยู่ที่นี่มาก็มาเยี่ยมท่านได้
เออ
มาเยี่ยมมาสวัสดี
ค่ะ
อ่าฮะเอาละฮะและนี่ก็เป็นในแบบฉบับความเฮงของหมอบีซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
จ้ะ อืม
ผมว่าเรื่องแบบนี้คนที่จะบอกได้ว่าความเฮงแบบนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เนี่ยน่าจะเป็นหมอบีดีที่สุดยังไงครับหมอบี
ค่ะ
คือเฮงเนี่ยคำว่าเฮงเนี่ยเราจะบอกว่ามันดีเนาะ
อ่า
มันดีอะไรกันไม่รู้มันมิติไหนก็คือมันดีมันเฮง
จ้ะ
ครับ
คราวนี้การที่จะเฮงได้เนี่ยเราต้องเกิดปัญญาก่อน
อืม
รู้เห็นตามความเป็นจริงก่อนว่าชีวิตเราจะดีขึ้นได้ยังไง
ครับ
ค่ะ
เราต้องมีปัญญารู้ว่าสิ่งใดก็ตามเนี่ยจะดีขึ้นได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา
อือฮึ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสวดอ้อนวอนแล้วนอนอยู่เฉยๆกับบ้านก็ไม่ดีแน่นอน
ใช
แต่นี่คือที่สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในแบบของผมว่าจะ
่ อือฮึ
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราต้องมาแล้วได้ปัญญาดีๆกลับไปเพื่อไปต่อสู้กับโลกแห่งความเป็นจริงได้อันนี้คือเฮงอย่างแท้จริง
อ่าฮะ มีสติมีปัญญาแค่นี้ก็เฮงแล้วจริงๆอ่าฮะใช่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดนะฮะถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณไปขอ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 แล้วคุณไม่ทำเลยแล้วก็ไม่มีปัญญาและก็ไม่มีสติในการทำเลยยังไงคุณก็ไม่เฮง
จ้ะ มีความอดทนมีความพยายามและลงมือทำ จ้ะ ใช่ ใช
คำว่าเฮงนั้นมันคงจะไม่ได้ผลถ้าคุณไม่เริ่มกระทำเนาะวันนี้นี่ขอบคุณหมอบีขอบคุณทีมงานนาถาขอบคุณทีมงานทูตสื่อวิญญาณแล้วก็ขอขอบคุณสถาน
่ จ้ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอาจารย์
ที่แห่งนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆ
และอาจารย์ชาติด้วย
ขอบคุณ
เลยค่
นะครับ
ฮะคุณอิ๋มฝากนิดนึงสิ
ะ ก็จริงๆอุ๋มเชื่อว่าสถานที่เฮงๆยังมีอีกเยอะเลยเนาะทั่วประเทศไทยเลยแต่ว่าแล้วแต่ใครก็ตามที่จะถนัดสายไหนหรืออยู่ในกลุ่มไหนแต่สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่อุ๋มอยากจะขอร้องทุกคนเลยว่าวันนี้คุณเดินเข้ามาในวันที่เขาเคยเจริญรุ่งเรืองอะ
อืม
แล้วคุณได้สิ่งดีๆกลับไปจงอย่าหลงลืมเขาค่ะกลับไปต่อให้คุณไม่ได้ไปทำบุญหรือไปทำอะไรก็ได้แต่แค่คุณได้กลับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นพร้อมที่จะเมตตาคุณพร้อมที่จะให้ปัญญาพร้อมที่จะให้สิ่งดีๆกลับไปอะค่ะ
อือหือ อือหือ
และอย่างที่พี่บินเน้นเสมอว่าการปฏิบัติเนี่ยสำคัญมาก การที่แค่คุณเดินเข้ามาได้กวาดลานได้เช็ดถู
ครับ
ได้ทำสิ่งดีๆอ่ะบุญเหล่านั้นมันเกิดจากการปฏิบัติมันได้มากที่สุดแล้วค่ะ
อืม อือฮึวันหนึ่งเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันคงจะกลับมาเหมือนเคยอย่างที่หมอบีตั้งใจว่าผมอยากให้ที่นี่กลับมาผมมาช่วยที่นี่ให้ที่นี่กลับมาเหมือนเดิม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ผมว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ถ้าทุกคนมีสติและมีปัญญา
ใช่ ใช่
แล้วเที่ยวในรูปแบบนี้เที่ยวในรูปแบบใครไม่เฮงกูเฮงวันนั้นความเฮงจะกลับมาหาคุณวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์น่ารักๆด้วยครับ
จ้ะ ขอขอบคุณเฟสซิเลอร์ค่ะเนบูล่าและไม้ติดบ้านค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการใครไม่เฮงกูเฮงสัปดาห์หน้าพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พระสัมมาสัมโพธิญาณคุ้มครองโชคดี
ครับ ครับ
ก็อยากจะพามาเฮงในรูปแบบของผมเนาะก็มีศรัทธาแต่ประกอบด้วยปัญญาที่แท้จริงเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้มาเรียนรู้เฮงแบบมีปัญญากับพุทธสมาคมเป้าเก่งเต็งที่นี่แบบนี้ครับ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง